สีขาวกับสีขาวลูก โอ้ยน้ำลายยืด ตั้งใจมาก ต่อไปสีอะไร ใจเย็นๆนะลูก อย่าดึกถิ่มเด้อ
ไปคุยกับยายหนุ่ยก่อนนะ ไม่รู้ว่าถ่าย ยังไม่นอน